<laughs> มีอยู่ทั้งพุ่นทั้งพุ่นก็หลายต้นอยู่เด้ ก็ไม่ค่าอยู่นี่ก็มีแม่ค้าส้มตำเพิ่นก็สิเก็บเอาแล้วต้นเนาะแม่น ล้นถิ่มก็เสียเนาะ ล้นถิ่มก็เสีย ยิงเม็ดบักค่า ค่าโมงเป็นภายในแจง ก็สวัสดีนะเพื่อนๆสายเที่ยวอันนี้คือซอยสามัคคีครับตำบลสามัคคี อยู่ที่ วังน้ำเขียว อุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ แล้วก็จะไปผาเก็บตะวัน ตรงปากซอยระหว่างทางก็จะมีร้านขายของที่ระลึก ผมจะพาดู แต่ละร้านเขาขายอะไรบ้างนะ ร้านขายของฝาก
แล้วเลือกไปเลย ถ้าจะเอาสุกเขียว
ลูกใหญ่โล 50
มันก็จะนุ่มหวาน ถ้าเอาสุกดำ มันก็จะเหนียวหนึบ นั่นแหละครับ
น้ำอะไรวะ
ใช่สุกดำมันจะเหนียวเหนียวหนึบหน่อยถ้าเอาสุก
มันหมึก
ร้อยเดียวจ้ะสองกล่องร้อยแปด เอาหนูก็บี้ออกกันดิเนี่ย กินมันก็งอม เลือกแต่เจ้าแล้ว คอยมักกินเนาะ
ได้ครับ
ชานมสดมีค่ะ
<laughs> ไม่กินไวน์
พี่แกมีหลายช่องตัวเนาะ พุทราอร่อยนะคะ ซานมสดหวานๆเลยจ้า5 โล 10 โลมีราคาส่งนะคะ ซาอร่อยอร่อยจ้าแม่ชิมก่อนนะคะ ซานมสดค่ะ
อันนี้ทำไมมันคนละสีกับอันนี้
อันนี้ผิวมันลายเฉยๆพี่
หมายถึงมันลูกเล็กลูกใหญ่ใช่ไหม
ไม่ค่ะ มันมีนม
คนละพันธุ์บอก
พันธุ์เดียวกันค่ะ
เอา
มาผิวมันลายเฉย
อ๋อแล้วลูกใหญ่กับลูกเล็กมันคนละพันธุ์บอก
ๆมันต้นเดียวกันค่ะ
เอามันคือลูกใหญ่ลูกหน่อย
อันใหญ่มันสิออกก่อนนมหน่อยมันสิออกมาทีหลัง
ลูกคุกกกับลูกกุลาครับ คือบักแตงโม
เออใช่ใช่ ผิวมันจะลาย
ต้นเครือมันลูกใหญ่หลังๆมาก็เล็ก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 ลงไปเรื่อย
หวานเจี๊ยบเลยเด้อพุทรานมสดค่ะ
ๆดู
พุทราอร่อยอร่อยแม่มาชิมได้นะ
ของฝากของฝาก
เจี๊ยบเลยค่ะ มาชมมาชิมดูเพิ่มเติมก่อน
ปลาส้มอีกแล้ว ซื้อแล้ว จะเดินดูร้านขายของฝาก เขามีตาชั่งกลางให้ด้วยครับ
จ้ะเป็น200ค่ะ
นี่แหนมเห็ด แหนมเห็ดแหนมเห็ด
ปีแรก
เอา อันนี้
ลองชิมได้พี่
พุทราลูกเล็ก
มันจะมี สามรสอันนี้นมสด ไม่ใช่ อันนี้น้ำอ้อยห่วย
ได้ชิมได้นะครับ
องุ่นไร้เมล็ด
ไร้เมล็ด
ถุงละ50
มี100 ชานมสดจะชิมได้นะครับ
โสรส
ไว้เพิ่มได้นะคะ อะโวคาโดเซียนท้อมีนะคะ ปลาร้าผสม ชิมได้ค่ะ
เดี๋ยวพาทัวร์เดี๋ยวพาทัวร์ มีผัก
ก็สั่งครับ ผักสลัดปลอดสารครับขีดละ10 บาทเลือกได้รวมได้ทั้งหมดเลยนะครับ ยากนะ
ร้านนี้
ได้ก็มีนะครับ
ต้องอะไรนะ ก่อนนะคะตัวที่หวานผสมปลาร้าจ้า
นะครับผมเรียนมาแล้วครับตามสดนะครับ ได้ชิมแล้วนะครับ โอ้ซองไหนเนาะคือหลายซองเลยเนาะ
ก่อนนะคะ
ท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว
ปลานมสดก็มีนะเพชรองุ่นวังน้ำเขียว
วังน้ำเขียวนี้เขาปลูกพุทรานมสดนะเป็นหลักเลยแรกๆส่วนอย่างอื่นก็น่าจะมาจากทางอื่นด้วย
ต้มปลาร้าจ้าตัวนี้หวานภาพหวานนะคะ สดจ้า ไม่มีอะไรเราไปทางโน้น ก่อนค่ะพี่ต้มไม้จ้า บอก เมื่อกี้เนี่ย มันก็ทำไม่ถึงแล้วมันก็ทำแบบ5 โล
5 โล2 ถุง
5 โลหวานนะคะพ่อ
อันนี้ก็5 โลป่ะ
จ้า
ขายถุงตัวใด5 โล
300ค่ะเอา 10 โลหนูกิน580พี่
เอาบ่ บ่คือเห็นบางร้านมันติด250ก็เลยอยากรู้ครับ
มันจะเป็นเบอร์กลางค่ะมันจะเป็นหน่วยกลาง
บ่ อ๋อมันเป็นเบอร์
ค่ะเนี่ยอันนี้มันจะเป็นหน่วยใหญ่ค่ะ
อันนี้ได้บัต
หน่วยหน่อย อันนี้หน่วยใหญ่
อันนี้ถุงเท่าใดบัต
เท่ากันค่ะแต่ก็เอา
300
290
อันนี้ถามฝากครับ เดี๋ยวมันจะมีคนมาเบิ่ง
ใหญ่แค่ตรงถุงนะ แบบนี้แหละ แม่ต้องม้วนไปไหม
เหมือนเหมือนกันขายเหมือนเหมือนกัน
อะโวคาโดองุ่นไหลเมล็ดนะคะ ชิมก่อนได้จ้าอะโวคาโดค่ะ หวานพุทราหวานเลยนะคะ พุทราชิมได้หมุนชิมได้พี่ดูก่อนได้จ้า อะโวคาโดพุทราก็ชิมได้พี่มีนมสดก่อนได้จ้า
เนี่ย
องุ่นวังน้ำเขียวค่ะ
อันนี้ปลูกอยู่วังน้ำเขียวเลยบ่
ชิมได้ค่ะ
วังน้ำเขียวพุทรากับองุ่นเขาน่าจะปลูกที่นี่
ชิมมาชิมมาชิมแหนมหมูมี10 บาทมี50 บาทมี100
ไวน์ผลไม้ก็มีนะคะ แวะชิมไวน์ก่อนได้นะลองได้นะคะ
พี่ชิมได้นะคะองุ่นค่ะอันนี้เป็นของวังน้ำเขียวนะคะ เลือกดูก่อนได้ค่ะ
ไปไรเมล็ด
ข้าวเกรียบก็20 บาทนะคะข้าวเกรียบนะคะ
ไว้ชมได้นะคะ
เฮ้ยสาโท ยาดอง
ข้าวเกรียบชิมได้นะพี่
โอ้เดี๋ยวนี้มันแปรรูปมาเป็นมันหนึบขายแล้วครับ นะครับ นะครับลง อันนี้ขายเป็นขีดครับมันหวานญี่ปุ่นขีดละ15 บาท อ๋อมันมีแบบ
เห็นเห็ดไหมคะพุทราไหมคะ มีหลายราคาค่ะ3 โล 180ก็มี แล้วก็มีโล
3 โล 200 6 โลก็ต้อง400
เนี่ย3 โล 180ไซส์เดียวกัน แต่ว่านี่เราใส่กล่องให้ อันนี้จะใส่ถุง จะถูกกว่ากันลดไป20 บาท
ก็คือ360
เอามาเรียกแห้งกรอบจ้า
โอ้ยนี่คือไงครับโอ้ยสวรสครับ สวรส
เบบี้โช แล้วก็ butterhead มีเห็ดมีนะคะดูก่อนได้ค่ะ ของกินแล้วก็ไม่ค่อยหิวแต่พอเวลาไม่กินแล้วจะหิว พี่ดูก่อนจ้าพุทราค่ะ
เขาบอกว่าขายส่งด้วย ขายปลีกด้วย
180ราคาส่งหวานๆเลยค่ะ ลองชิมดูด้วยก็ได้นะคะ ลองชิมดู
ยังไม่กินสักร้านลองกินดูที่ไหน
ลองชิมดูอร่อยเนี่ยยิ่งลูกเหลืองๆนี่ยิ่งอร่อย
เหรอ
ใช่ หวานกรอบ
อันนี้แช่เย็นมาเหรอ
ใช่ก็เราจะเฉาะแค่เย็นอย่างเงี้ย มันจะอร่อยชื่นใจ ใช่
หวานเนาะ
ใจอันไหนได้นะคะ
ขายส่งนะถุงเท่าไหร่
5 โล 280ตกโลละ50กว่าบาท ถ้าขาย
ลูกใหญ่ก็เท่าไหร่เหมือนกันเหรอ
ลูกใหญ่300
นั่นเลย
ลูกใหญ่จะแพงกว่ากันนิดนึงเพราะลูกใหญ่ใกล้จะวายแล้ว ตอนนี้ลูกเล็กออกเยอะค่ะ ที่มาตอนนี้ลูกใหญ่เหลือน้อยแล้วค่ะ
ส่วนมากก็ขายเท่าๆกันจะทุกร้านเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วอันนี้ทำไมมันลูกไม่เหมือนกัน
นี่เป็นสามรสครับพี่
อ้าวเหรอพี่
เป็นสามรสนมสด
เนี่ยเหรอคะ
อืม
ก็วางมือนั้นไปเอา
เอาคนละร้านกัน
คนละร้าน คนละร้านขายคือกัน เพราะว่ามันมีแต่แบบเดียวกัน
นี่ไม่เปิดมาเลยเพิ่มไม่มี50 บาทแล้ว
ดูก่อนได้ค่ะ
เปรี้ยวๆนิดๆครับ
น้ำอะไรเพิ่มได้นะคะ
อันนี้สามรสถุงเท่าไหร่นะ
ถุงละ80 บาทครับสองถุง150
ปลาส้มก็ถุงละ100นะ
ใช่ครับ ปลาส้มตัวใหญ่ๆเลยครับสามตัว
เดี๋ยวจะให้ดูทุกร้าน ร้านพี่ผู้ชาย
ได้นะคะ
อันนี้ขายแปลกกว่าเพื่อนนะ เมลอนโลเท่าไหร่ครับ
โลละ100
นะ
น้ำผลไม้ไหมคะ
ลูกหนึ่งประมาณ3 โล
ไม่ถึงค่ะ
เอาไม่ถึงนะครับ
โล8 ถึง 2 โล
เฮ้ยโอ้โหโทษโทษโทษมันมีถังขยะ ผมขอชั่งดูหน่อยนะ แล้วลูกเหลืองโลเท่าไหร่
ราคาเดียวกันเลย
เดี๋ยวพี่อันเหลืองดิ
หวานกรอบ
ก็ตัว เขาก็ขายเหมือนกันกับภูทับเบิกครับโลละ100เดี๋ยวนะพี่นะ มีเจ้าเดียวมั้งนะ
ก็ช่วงนี้แตงหายากมาก
แต่มีเจ้าเดียวครับ เออลงก่อนพี่ เดี๋ยวผมมาเอานะ เดี๋ยวผ่านกลับทางนี้ไม่ได้ถ้าไม่เอาหิ้วไม่ได้ครับเดี๋ยวหนักครับ ดูเป้าหมายไว้แล้วเดี๋ยวอยู่ตรงไหนมั่ง รอหิ้วทีเดียว แจ้งไม่เจ้าเดียว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ไปเลยแล้วนี่ ลูกมันก็มานอนกับลุงหมวย ลูกมันอ่ะ
อันนี้ขายย่อยโลถุงละ20นะ
จะเป็นพุทรางอมค่ะตัวนั้น
แต่ว่าเป็นพุทราคนละเกียรติแล้วเนาะ
ใช่จ้ะพุทรางอมค่ะ
ไอ้นี่5 โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
5 โลตัวนี้ ขายอยู่350ค่ะแต่ลดเหลือวันนี้ลดเหลือ300ค่ะตกโลละ60 บาทเป็นราคาส่งจ้า
ก็น่าจะขายไล่เลี่ยกัน
ไปชิมได้นะคะหวานนะคะชิมได้ค่ะตัวนี้หวานนะคะชิมได้ค่ะ
สนใจลูกใหญ่ครับ
ถามได้นะคะ อันนี้
แล้วก็มีมะขามอยู่ร้านหนึ่ง ทายหน่อยสิว่าจะเอาอะไร จะให้ถึงร้านมะขามครับมีแหวกแนวอยู่ร้าน โลละ180เอา อันนี้ลูกสวยครับ ไอ้ลูกไม่สวย120 บาท น่าจะพันเดียวกัน น่าสุดเท่านี้แล้วครับ คือ ของฝาก ของขาย มาดูนะครับจะได้อะไรบ้าง ผมเห็นของเอาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปเอา
รู้สึกวันนี้ขายดีจัดดีเลยนะมึงนะ
วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนเยอะ <laughs> คนเลยเยอะ อ้าว
โล 120แต่ว่าลดให้ร้อยเดียวได้
เอาไหมครับ ไม่เอาผมเหมานะ
ได้นะเพราะว่า
อันนี้โลละ100เหมือนกันครับ
อยู่ได้นานค่ะ ถ้าสีทองนี่อยู่ได้นาน3
ก็ขีดละ10 บาทอ้าว300 กว่าเท่าไหร่แล้วไม่รู้
เลือกไป3ลูกไหม
เท่านั้นแหละ
3 โล 7
3 โล 7ก็370เอาไหมพี่ ประมาณนี้แหละ <laughs> นี่ปากซอยหมู่บ้านสามัคคีเนาะ ตลาดเนี้ยเนาะ ขายที่ของขายของฝากที่ระลึกงาม คนมาเที่ยว <laughs> คนมาเที่ยววังน้ำเขียวครับ จะเข้าไปผาเก็บตะวันก็ต้องผ่านนะสมัยก่อนเคยมาเดี๋ยวนะพี่ เคยมาคนมันไม่เยอะครับ ผ่านไป20 ปี <laughs> เต็ม